สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto VS Review Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure รถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบสายลุยเข้ากับความทันสมัยและความคุ้มค่าในสไตล์ยุโรปอย่างลงตัว รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันการทำงานหนักและการเดินทางผจญภัยนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure ต้องบอกเลยว่ามาในลุคที่ดูดุดัน แข็งแรงและทันสมัยด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ โลโก้ Dacia แบบใหม่ดูโดดเด่นไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกบึกบึน พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความพรีเมียมกันชนหน้าถูกออกแบบให้รองรับการลุยทางออฟโรด มุมปะทะที่สูงขึ้นช่วยให้ขับผ่านอุปสรรคได้ดีขึ้น ด้านข้างตัวรถดูแข็งแรงด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาดประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเส้นสายตัวถังเน้นความเรียบแต่ดูมีพลัง กระบะท้ายมีพื้นที่บรรทุกกว้าง เหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือสายแคมปิ้ง adventure อย่างแท้จริง มาดูภายในห้องโดยสารของ Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure ปี สองพันยี่สิบหก กันบ้างภายในถูกออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ใช้วัสดุที่เน้นความทนทานเป็นหลัก แต่ก็แฝงด้วยความสบายเบาะนั่งหุ้มผ้าหรือหนังสังเคราะห์ตามรุ่นย่อย รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการขับทางไกลแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ดูเรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวกหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบต่างๆได้ครบระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสาร ภายในยังมีช่องเก็บของหลายตำแหน่ง เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความอึด ทนและประหยัดอาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการลากจูงและบรรทุกหนัก ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับ สอง และขับ สี่ โดยเฉพาะรุ่น Adventure จะเน้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยให้ลุยทางโหดได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับทั้งการขับบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแรง พวงมาลัยให้การควบคุมที่แม่นยำ เหมาะกับทั้งในเมืองและนอกเมือง เรื่องความปลอดภัย Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure ปี สองพันยี่สิบหก ก็ให้มาไม่น้อยมีระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบเช่นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและอาจมีระบบช่วยลงทางลาดสำหรับสายลุย รวมถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลัง ช่วยให้การจอดและถอยทำได้ง่ายขึ้น ในด้านการใช้งานจริงรถรุ่นนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มองหารถกระบะอเนกประสงค์ ใช้ได้ทั้งงานและไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้รับเหมาหรือคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบผจญภัย กระบะท้ายสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ทั้งหลังคาแร็คหรือกล่องเก็บของเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอยสำหรับ สองพันยี่สิบหก Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure คาดว่าราคาในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายกว่าคู่แข่งจากญี่ปุ่นหรืออเมริกา ราคาคาดการณ์อาจเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต้นๆ และขยับขึ้นตามรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นรถกระบะที่ให้ความคุ้มค่า ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและอุปกรณ์ที่ให้มา สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure เป็นรถกระบะที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากได้รถลุยสไตล์ยุโรป ดีไซน์แข็งแกร่งภายในทันสมัยสมรรถนะตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย และราคาที่จับต้องได้หากรถรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดในไทยจริงๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ อย่าลืมเก็บ Dacia เก้าร้อย Pickup Adventure ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปแนวรีวิวรถแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto วี เอส Review Thailand แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ